เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสชี้แนะเพื่อให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยมากว่า 30 ปี และภายหลังจากที่เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจเมื่อปีพุทธศักราช 2540 พระองค์ได้ทรงเน้นย้ำให้ประสบนิกรชาวไทยใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขเพื่อให้ประเทศรอดพ้นจากวิกฤตการณ์สามารถที่จะดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในภาวะที่ต้องเผชิญกับกระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในทุกๆด้าน
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นหลักคิด เป็นหลักปฏิบัติสำหรับประชาชนทุกคนเลย ทุกคนใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นนักเรียนตัวเล็กๆนิสิตนักศึกษา ผู้ใหญ่ คนในอาชีพทุกอาชีพแล้วก็องค์กรทุกองค์กรทำได้หมดเรามีตัวอย่างบริษัทเอกชนนะครับที่ประสบความสำเร็จโดยเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ชุมชนหลายชุมชนครับที่เอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แล้วชุมชนนั้นไม่เป็นหนี้อีกเลยเข้มแข็งมากแล้วก็ปลอดอบายมุขมีตัวอย่างให้เห็นมากมายเลยนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ คือหนึ่ง เราคิดถึงความพอเพียงซึ่งมี3องค์ประกอบพอประมาณมีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ภูมิคุ้มกันนี้เราก็วิเคราะห์ทั้ง4ด้านภูมิคุ้มกันด้านวัตถุหรือการเงินการทองภูมิคุ้มกันด้านสังคมภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภูมิคุ้มกันด้านวัฒนธรรมนะครับ แล้วมีเงื่อนไข3เงื่อนไขเงื่อนไขหลักวิชาความรู้ เงื่อนไขในเรื่องศีลธรรมคุณธรรม แล้วก็เงื่อนไขในเรื่องการดำเนินชีวิตขยันหมั่นเพียรอดทน ถ้าทำอย่างนี้ได้จะเกิดอะไรขึ้น ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้พิสูจน์แล้วฮะ พิสูจน์ว่าถ้าใครเอาไปใช้ ครอบครัวไหนเอาไปใช้โรงเรียนเอาไปใช้นะครับในยามปกติ ชีวิตจะเกิดสมดุล ชีวิตจะเกิดสมดุลสมดุลกันระหว่างสมาชิกในแห่งนั้น สมดุลกันในระหว่างคนกับธรรมชาติ สมดุลกันในระหว่างเพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องมันจะเกิดความสมดุลลงตัว และอันที่สอง ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขึ้นมา ก็ไม่โซซัสโซเซมั่นคงยั่งยืนอยู่ได้
พระองค์ท่านสอนให้ ค่อยๆทำค่อยๆไปค่อยๆก่อร่างสร้างตัวไปเรื่อยๆรับสั่งว่าความพอเพียงเหมือนกับการสร้างบ้าน สิ่งแรกที่เราต้องทำนั้นคือจะต้องวางฐานรากให้มั่นคง จะต้องวางเสาเข็มให้พร้อมเพรียงที่จะแบกน้ำหนักบ้านให้ได้ แล้วต่อจากนั้นก็จะทำการต่อเติมรุดหน้าไปเรื่อยๆอย่าได้ใจร้อน อย่าทำอะไรเกินตัว นะครับถ้าเกินตัวเมื่อไหร่นั้นภูมิคุ้มกันก็จะไม่มีความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้น หรือทำน้อยลงไปมันก็ขาดประสิทธิภาพฉันใดฉันนั้นแหละครับต้องยึดความพอเพียงเอาไว้คือความพอดีเต็มศักยภาพ ชีวิตทั้งชีวิตก็จะไปสู่ความมั่นคงสมดุลและยั่งยืนครับ
การปรับใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันเป็นเรื่อง ของแต่ละ บุคคลแต่ละภาคส่วน ซึ่งต้องเข้าใจตัวเองซะก่อนนะฮะแล้วจึงนำเอาปรัชญาเนี่ยมาปรับใช้ ทำไมต้องเข้าใจตัวเอง การปรับใช้ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเข้าใจตัวเองได้ถูกต้องเนี่ยก็จะปรับใช้ได้เหมาะสม ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสภาพไหน ก็เลยยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในสภาพไหน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้ แล้วถ้ามีการใช้กันมากขึ้นเนี่ยประเทศก็จะ อยู่ในสภาพที่มีภูมิคุ้มกัน รัฐบาลเองแหละทำยังไงรัฐบาลเองก็ต้องปรับใช้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ต้องเข้าใจว่าในการดำเนินการนโยบายทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะ นโยบายอะไรก็แล้วแต่ การตัดสินใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ภายใต้กรอบ นะฮะก็ ถ้าเราอยู่ในกรอบนี้เนี่ยมันจะ ทำความ คือไม่สามารถจะทำให้ทุกคน เห็นด้วย แต่นะครับมันจะเป็นกรอบที่ ไม่ทำให้ประเทศนี้สุดโต่งไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ทำให้เกิดความเสียหายในภายหลัง
แต่เดิมมาเนี่ยคนไปคิดว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเหมาะที่จะใช้สำหรับ ทางด้านเกษตรยากจนอย่างเดียวที่จริงแล้วไม่จริงเลย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างดีกับกระแสที่ถูกต้องของภาคเอกชน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ บรรษัทพิบาลเป็นต้นกับเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเรื่องที่เรียกว่าสอดคล้องกันเป็นอย่างยิ่ง เพื่อการพัฒนาของภาค เอกชนที่ มั่นคง ยั่งยืนเพราะฉะนั้นตรงนี้เรากำลังมุ่งไปทำให้ภาคเอกชนที่ดีๆของประเทศไทยเนี่ยได้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้
เพราะฉะนั้นแผน10เนี่ยจึงเป็น หลักการนำขบวนการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ในการทำแผน ในเชิงยุทธศาสตร์ แนวทางอันนี้เนี่ยชุมชนสามารถนำขบวนการนี้ไปทำแผนของชุมชนได้ แนวทางนี้ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐเองกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงทบวงกรมต่างๆสามารถนำขบวนการอันนี้ไปวิเคราะห์และจัดทำแผนของตนเองได้ ที่เราเรียกว่าแผนปฏิบัติ แม้กระทั่งในครอบครัวของเราเอง ถ้าวันนี้เราเริ่มที่จะวิเคราะห์ตั้งแต่ขั้นตอนแรกว่า สถานภาพของครอบครัวของเราเป็นอย่างไร ความสุขของครอบครัวที่ตกลงกันโดยพ่อแม่และลูกตกลงกันว่าอะไรคือความสุขของครอบครัว ถึงแม้เราจะหารายได้ได้น้อยลงแต่ถ้าเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ดูแลกัน ป่วยไข้ต่างๆดูแลกัน ผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยความสมดุลของรายได้ที่ต้องมุ่งไปหาตลอดเวลากับสิ่งที่เป็นวัตถุ ถ้าไม่สมดุลกับสิ่งที่เป็น จริยธรรมและนามธรรมหรือศีลธรรมของเราแล้วเนี่ยความสุขที่วางไว้เป็นเป้าหมายของแผน10เนี่ยก็คงบรรลุไม่ได้ เพราะว่าองค์รวมในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นไม่ได้อยู่ที่รายได้อย่างเดียว แต่อยู่ที่คุณภาพชีวิตอยู่ที่ชุมชนที่มีความเข้มแข็งในการพัฒนาตนเอง แผน10จึงกำหนดเป้าหมายของ การพัฒนาเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ปวงพสกนิกรชาวไทยดุจประทีปทองส่องนำทางให้ผู้ปฏิบัติมีความก้าวหน้าอย่างสมดุลมั่นคงและยั่งยืนเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ พิพิธภัณฑ์การพัฒนาประเทศของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจึงมีความภาคภูมิใจและปลื้มปิติที่ได้อัญเชิญหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดแสดงและขอเชิญชวนให้ท่านได้ศึกษาและน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันและในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งให้เรารู้เท่าทันและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในโลกยุคโลกาภิวัตน์สวัสดีครับ